สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่อง เกี่ยวกับเรือนชะตาของดวงตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกันเลยนะครับ จากภาพนะครับ ทุกท่านจะเห็นว่าดาวอาทิตย์กำเนิดของ SET Index นะครับ อยู่ที่ตำแหน่ง ราศีพฤกษ์ 9 องศา 7 ลิบดานะครับ ตำแหน่งดาวอาทิตย์กำเนิดของ SET Index นะครับ อยู่ที่ราศีพฤกษ์ 9 องศา 7 ลิบดานะครับ เมื่อเราได้ลงตำแหน่งดาว อาทิตย์กำเนิดของ SET Index เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะหมุนจานจักรราศีไปชี้ที่ดวงชะตาของ SET Index เลยนะครับ พร้อมกับล็อกจานให้แน่นนะครับ จากภาพท่านจะเห็นนะครับว่าดาวที่กำเนิดของ SET Index ได้ ถูกจานจักรราศีได้หมุนจุดดูดวงมาชี้ที่ดาวที่กำเนิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง 16 มุมสำคัญ บนจานจักรราศีนะครับ 16 มุมสำคัญนี้อยู่ตรงไหนนะครับ จากจุด อาทิตย์กำเนิดของ SET Index นะครับ เรานับมา 22 องศาครึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมสำคัญเรือน 4 นะครับ เรานับมา 22 องศาครึ่งก็จะเป็นมุมสำคัญเรือน 5 นะครับ นับมาอีก 22 องศาครึ่งนะครับ ก็จะเป็นมุมสำคัญเรือน 6 นะครับ นับมา 22 องศาครึ่งนะครับ ก็จะเป็นมุม 90 องศานะครับ นับมาอีก 22 องศาครึ่งนะครับ เป็นมุมสำคัญเรือนชะตาที่ 7 นะครับ นับมาอีก 22 องศาครึ่งนะครับ เป็นมุมสำคัญเรือนชะตาที่ 8 นะครับ เรานับมาอีก 22 องศาครึ่งนะครับ เป็นมุมสำคัญเรือนชะตาที่ 9 นะครับ นับมา 22 องศาครึ่ง เป็นมุม 180 องศานะครับ นับมา 22 องศาครึ่งนะครับ เป็นมุมสำคัญเรือนชะตาที่ 10 นะครับ นับมาอีก 22 ครึ่งนะครับ เป็นมุมสำคัญเรือนชะตาที่ 11 นะครับ เราก็นับวนต่อไปอีกนะครับ อีก 22 องศาครึ่งครับ เป็นมุมสำคัญเรือนชะตาที่ 12 นะครับ นับไปอีก 22 องศาครึ่งนะครับ เป็นมุมสำคัญ 90 องศานะครับ นับไป 22 องศาครึ่งนะครับ เป็นมุมสำคัญเรือนชะตาที่ 1 ครับ นับมา 22 องศาครึ่ง เป็นมุมสำคัญเรือนชะตาที่ 2 นับมา 22 ครึ่งนะครับ เป็นมุมสำคัญเรือนชะตาที่ 3 และนับมา 22 องศาครึ่งนะครับ ก็จะเป็นจุดดูดวงนะครับ จุดดูดวงก็คือมุม 0 องศานะครับ ทั้งหมดเขาเรียกว่า 16 มุมสำคัญ บนจานจักรราศีนะครับ ก็คือนับทวนเข็มนาฬิกามาทุกๆ 22 องศาครึ่งนะครับ